สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox แบบ Prison Life นะครับ ที่ผมจะมาเล่นอีกครั้งก็เพราะว่าในคลิปก่อนมันเบานะ แล้วผมก็ยังไม่ได้ออกจากคุกเลย วันนี้ก็จะมาลองแบบอัดใหม่แล้วก็จะมาแหกคุกนะฮะ ปาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้องแหกคุกให้ได้นะ คือไอ้ครั้งก่อนคือมันเสียงมันเบาไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เฮ้ยปืนพกละ เฮ้ยเพื่อนรอด้วย เดี๋ยวต้องซ่อนปืนไว้ก่อน เดี๋ยวมันรู้นะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะพูดให้ดังๆนะ ก็เพราะว่าคราวที่แล้วเหมือนผมจะ มันน่าจะเบาเกินไปแหละ มันไม่ค่อยได้ยินนะ โอ้ยพวกนี้ เอ้ยเพื่อนปล่อยเราออกไปหน่อย เฮ้ยมันออกไปแล้ว โถ่เฮ้ยกลับห้องก่อนกลับห้องก่อน เดี๋ยวผมน่าจะต้องรอให้ไอ้พวกที่มันออกไปมาช่วยแล้วมั้งน่ะ ไม่มีอะไรเลย ทำไงดีนะ มีข้าวเย็นด้วย ทำอะไรดี ต้องหาอะไรทำแล้ว มันจะน่าเบื่อเกินไปนะ เอาแบบยิงแม่งเลยไหมเอาเลยไหมเนี่ย เฮ้ยข้างใน มันใช้เป็นแต่ปืนช็อตเหรอไหม ใช้ปืนธรรมดาไม่เป็นเหรอเห็นจะถือปืนเดิน ถือปืนนั่นอยู่อันเดียว นี่เสียงปืนนี่เสียงปืน เฮ้ยเอาเปล่า ออกไปออกไปออกไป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  เฮ้ยผมยิงมันเลยแบบเฮ้ยสวยมีคนมาช่วยเราแล้ว มันจะมาช่วยเรา มันจะมาฆ่าเราด้วยเนี่ย ลองเข้าไปดีไหม ว้าว ว้าว ว้าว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 ต้องเอาช็อตกันก่อนมันยิงแรงนะ ปึ๊บ หลบแบบมีสเต็ป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องหลบเอ้ยเอ้ย โอ้ยสวยแล้ว คีย์การ์ดคีย์การ์ดโอ้เวเลย เราไปแล้วไปแล้ว วิ่งเลยครับรออะไรฟัดแปดแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่ไหว เฮ้ยจะจับจะจับ โอ้ยเกือบรอดแล้ว ตอนนี้เหมือนมันจะปล่อยโจรเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะ ดีนะยังไม่ติดคุกโอ้ ยังไม่ถึงเวลาเข้าคุกนะ เฮ้ยฆ่ามันเลยสวย คีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ไหนอะ อ๋อเมื่อกี้เห็นคีย์การ์ดอยู่อะ เฮ้ยเพื่อนเองได้ไปเหรอ คีย์การ์ดป่ะ เอาแบบเฮ้ยเฮ้ย ไปยิงทำไมไม่มีอาวุธเอ้า คีย์การ์ดผมมาจากไหนอะ งง งงเลย เฮ้ยเพื่อนมี shotgun ยิงมันเลยเพื่อนด้วย มีขอปืนพกขอปืนพก drop เลย drop ปืนพกเหรอ โยต้องนี่ต้องให้ต้องพึ่งไอ้หมอนนี่นะไอ้เบคอนตัวเนี้ย มันสวย ต้องหาคีย์การ์ดอะเฮ้ยเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออสวย แล้วตอนนี้ผมก็ได้ออกแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นมันจะยิงผมไหมเฮ้ยอย่ายิงนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยอย่ายิงโง่ไอ้ดำ อ้าวมัน <laughs> เพื่อนตายไปแล้ว ผมโชคดีรอดแล้วไง รอดมาได้ไงวะเนี่ย ว้าวว้าวไม่เอาไม่เอา ตอนนี้ รีเซ็ตเลยละกันมันจะได้ไปเกิดตรง ฐานในพวกหลบหนีเลยนะ เรียบร้อย ก็จะมีอยู่2ปืน AK47 ครับ ช็อตกันนะฮะ ไปเราไปลุยกันเลย มันจะรอดไหมเนี่ย เอ๊ะเราจะนั่งคนเดียวเองไม่ต้องมา ไม่เราจะไม่ให้ไอ้หมอนั่นขึ้นนะมาแล้วเว้ยเอ้ยไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมาไอ้หมอนี่มันขึ้นมาป่ะน่ะไม่ถูกกันช่างมัน ตอนนี้ต้องพามันแบบ นี่ขึ้นเขาอ๋อ เองทำได้เป้า ใครๆก็ทำได้เออ เวรแล้วเพื่อน เวรแล้วเพื่อน เดินเถอะเดินเถอะ นี่นะมาถึงตรงนี้ผมวิ่งไม่ได้นะมันผมเล่นในมือถือโอ้ น่าเสียดายเพื่อน เอ้ตูวิ่งไม่ได้ใจเย็นหน่อยดิ ยิงแม่งยิงเล่นเลย โอ้ยิง ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปเอ้ยไม่ต้องรอไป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  ใกล้ถึงแล้วนะอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ปีนต้นไม้นะเดี๋ยวผมจะไป ไปเปิดประตูนะ เนี่ยมันมีทริคอยู่นะท่านผู้ชม นี่เลย easy easy เป็นไงเพื่อน งงเปล่างงเปล่า ไปไปไป นี่ตำรวจนะไปช่างมันช่างมัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะมันผมก็พยายามพูดให้มันแบบเสียงดังๆแล้วนะ ก็น่าจะได้ยินอยู่แล้วมั้งคงไม่เป็นเหมือนตอนนั้น โอเค เฮ้ยรีบเหรอคนก็กำลังเดินไปเนี่ย แป๊บแป๊บ นี่ใครโดนเนี่ย มันจับเหรอ มีคนโดนจับ นี่ครับพวกแม่งเลย มายืนยิงโอ้ เมื่อกี้ไม่โดน หนักหน้าประตูมันเลยนะมา ผมจะหนักหน้าประตูมันนะมา ตายไหมเนี่ย ตายแล้วมั้ง เพื่อนยิงตายไปแล้ว เป๋เลย โอ้อุ๊ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะตอนนี้ผมก็ออกมาได้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ หยิบมาเพื่ออะไรเนี่ยไปแล้วครับ